มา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  เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เพื่อนท้ากูเล่นเกมเหี้ยนี่และมันจะเปิดหน้า กูเชื่อ เออ กูมาแล้วมันท้ากูกูจะทำเลย เอาไอ้เหี้ยแม่งแซงหน้ากู วอนหมอนแหมนแล้วแตะมึงแตก แหมนแหมน เออ เออ ไว้เด็กอะเออ เหี้ยมึงแพ้ไปดิมึง เออล้มไปดิ <coughs> เอาดิ เอาดิ เอาไอ้เหี้ยกูได้ที่แถวที่ซ้าย ไม่ใช่ มาแล้ว มาแล้ว โอเค กูจะเล่นแค่สามครั้งเท่านั้นกูแพ้ กูจะเล่นแค่สามครั้งกูแพ้ เกียร์ เกียร์กูจะเล่นแค่สามครั้ง กูแพ้แล้ว มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เออ มึงล้มไปดิ เออ เออ แหมน แหมน เออ แหมนแล้วกู แหวนอะ เฮ้ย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  กูแหมนแล้วกูแหวนเลย แต่ท้ากูก็เลยตามเลยตุ้ม ที่หนึ่งเหรอมึง ที่หนึ่งเหรอ เว้ย โอเคกูที่แถวนี้ โอเคกูที่เดิมเลยครั้งต่อไปคือครั้งสุดท้ายกูจะเล่น แล้วกูจะอัปเกรดเท่านั้น นั่นคือรอบชิงชนะเลิศ ชิงชนะเลิศ เอ้า แม่งยากจริง เอาอีก กูงงกับตรงนี้ แม่งรอบชิงชนะเลยกูว่ากูแพ้ อาวู รอบชิงชนะเลิศอะครั้งนี้ ต่อไปก็รอบชิงชนะเลิศดีกว่ากูเหี้ยละ แหนแหนแหน no เอาอีกล้มได้ไงวะ สัตว์กูล้มได้ไงอะ กูโอ้โหเชี่ยด่านเชี่ยอะไรแม่งล้มได้วะ ยังงงกับตรงนี้อยู่เลย โอ้ แม่งมันก็ล้ม กูว่ากูแพ้กับตรงนี้ แม่งล้มก็ง่ายชิ เออ โอ้ งงกับตรงนี้ไม่สุดละไม่ทำไง เงาะมาแล้ว แม่งยากจริงอ่ะโอเค กูแพ้กูต่อไปกูจะเอา ว้า รอบชิงชนะเลิศต่อไปคือรอบชิงชนะเลิศ แม่ง กูงงกับตรงนั้นมากที่สุดละ แม่เอ้ย กูไม่ได้อัปเกรดเมื่อกี้อะกู ไม่ได้อัปเกรดกูเลย มาเลย กู โคตรเท่แน่ เท่ได้เลย ตายละ รอบชิงชนะเลิศ รอบชิงชนะเลิศ ครับ ฮะ